สวัสดีครับผมก๊อฟ Specialist Caraudio นะครับก่อนอื่นนะครับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นี้นะครับทางร้านนะครับมีบริการตรวจเช็ค 28 รายการฟรีนะครับเหมือนศูนย์บริการเป๊ะเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบน้ำนะครับระบบระบายความร้อนระบบไฟฟ้ารอบคันรวมถึงน้ำมันเบรกน้ำยาหม้อน้ำน้ำกลั่นนะครับรวมถึงตรวจเช็คแบตเตอรี่ให้กับลูกค้าด้วยนะครับลืมไปในเรื่องของยางก็สำคัญนะครับเวลาเราเดินทางต่างจังหวัดเนี่ย เดินทางค่อนข้างไกลนะครับอันนี้สำคัญมากนะครับก็ฝากเพื่อนๆแล้วก็สมาชิกด้วยนะครับแล้วก็อย่ารวมถึงในเรื่องของตรวจเช็คระบบเสียงนะครับเดินทางจะได้มีความสุขนะครับเราจะตรวจเช็ค front เดิมนะครับตรวจเช็คสภาพของลำโพงนะครับไม่ว่าจะติดตั้งไปแล้วหรือยังไม่ได้ติดตั้งนะครับเราควบคุมรถทั้งคันให้กับลูกค้านะครับไม่ว่าจะเป็นรถรุ่นไหนก็แล้วแต่นะครับเราสามารถตรวจเช็คพร้อมทีมงานที่มีคุณภาพนะครับเวลาเดินทางกลับต่างจังหวัดนะครับจะได้เดินทางอย่างมีความสุขนะครับแล้วที่สำคัญนะครับรถนะครับไม่ว่าจะเป็นรถไฟฟ้านะครับที่ ตอนนี้ที่กระแสมาแรงเลยก็จะเป็นพวก BYD นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Dolphin นะครับหรือ Seal นะครับหรือ Atto 3 นะครับ ลูกค้าท่านไหนนะครับที่ยังไม่ได้ลงโปรแกรม YouTube นะครับรีบเข้ามานะครับทางร้านมีบริการติดตั้งให้ฟรีนะครับไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับเวลาเราเดินทางนะครับอย่างน้อยมี YouTube มี Google Map ก็จะได้เดินทางเพลิดเพลินทุกการเดินทางนะครับลูกค้าท่านไหนนะครับถ้าสนใจนะครับก็สามารถโทรมาสอบถามเบื้องต้นก่อนได้นะครับสถานที่ก็อยู่ที่รามอินทรา30นะครับเลยปากซอยมา50 เมตรจะอยู่ซ้ายมือนะครับเดี๋ยวผมจะปักหมุดใน Google Map ให้แล้วก็เพจหน้า Facebook แล้วก็ตามเว็บไซต์นะครับหรือโทรมาสอบถามก่อนได้นะครับ 063-498-6168 และที่สำคัญนะครับปีใหม่นะครับที่ร้านไม่มีวันหยุดนะครับท่านผู้ชมครับ ต้องบอกไว้ก่อนนะครับลูกค้าเราสามารถโทรมานัดหมายหรือเข้ามาติดต่อสอบถามได้นะครับหรือทดลองฟังเสียงได้นะครับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปครับมีโปรโมชั่นเด็ดๆดีๆนะครับรอคุณอยู่นะครับโอเคนะครับเดินทางปลอดภัยครับ สวัสดีครับผมก๊อฟ Specialist Caraudio นะครับก่อนอื่นนะครับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นี้นะครับทางร้านนะครับมีบริการตรวจเช็ค 28 รายการฟรีนะครับเหมือนศูนย์บริการเป๊ะเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบน้ำนะครับระบบระบายความร้อนระบบไฟฟ้ารอบคันรวมถึงน้ำมันเบรกน้ำยาหม้อน้ำน้ำกลั่นนะครับรวมถึงตรวจเช็คแบตเตอรี่ให้กับลูกค้าด้วยนะครับลืมไปในเรื่องของยางก็สำคัญนะครับเวลาเราเดินทางต่างจังหวัดเนี่ย เดินทางค่อนข้างไกลนะครับอันนี้สำคัญมากนะครับก็ฝากเพื่อนๆแล้วก็สมาชิกด้วยนะครับแล้วก็อย่ารวมถึงในเรื่องของตรวจเช็คระบบเสียงนะครับ เดินทางจะได้มีความสุขนะครับเราจะตรวจเช็ค front เดิมนะครับตรวจเช็คสภาพของลำโพงนะครับไม่ว่าจะติดตั้งไปแล้วหรือยังไม่ได้ติดตั้งนะครับเราควบคุมรถทั้งคันให้กับลูกค้านะครับไม่ว่าจะเป็นรถรุ่นไหนก็แล้วแต่นะครับเราสามารถตรวจเช็คพร้อมทีมงานที่มีคุณภาพนะครับเวลาเดินทางกลับต่างจังหวัดนะครับจะได้เดินทางอย่างมีความสุขนะครับแล้วที่สำคัญนะครับรถนะครับไม่ว่าจะเป็นรถไฟฟ้านะครับที่ ตอนนี้ที่กระแสมาแรงเลยก็จะเป็นพวก BYD นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Dolphin นะครับหรือ Seal นะครับหรือ Atto 3 นะครับ ลูกค้าท่านไหนนะครับที่ยังไม่ได้ลงโปรแกรม YouTube นะครับรีบเข้ามานะครับทางร้านมีบริการติดตั้งให้ฟรีนะครับไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับเวลาเราเดินทางนะครับอย่างน้อยมี YouTube มี Google Map ก็จะได้เดินทางเพลิดเพลินทุกการเดินทางนะครับลูกค้าท่านไหนนะครับถ้าสนใจนะครับก็สามารถโทรมาสอบถามเบื้องต้นก่อนได้นะครับสถานที่ก็อยู่ที่รามอินทรา30นะครับเลยปากซอยมา50 เมตรจะอยู่ซ้ายมือนะครับเดี๋ยวผมจะปักหมุดใน Google Map ให้แล้วก็เพจหน้า Facebook แล้วก็ตามเว็บไซต์นะครับหรือโทรมาสอบถามก่อนได้นะครับ 063-498-6168 และที่สำคัญนะครับปีใหม่นะครับที่ร้านไม่มีวันหยุดนะครับท่านผู้ชมครับ ต้องบอกไว้ก่อนนะครับลูกค้าเราสามารถโทรมานัดหมายหรือเข้ามาติดต่อสอบถามได้นะครับหรือทดลองฟังเสียงได้นะครับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปครับมีโปรโมชั่นเด็ดๆดีๆนะครับรอคุณอยู่นะครับโอเคนะครับเดินทางปลอดภัยครับ